คือทางยูนิวานิชนะครับเขาจะมีลักษณะเอางี้เล่าให้ฟังว่ามีการใส่ปุ๋ยอยู่สาม รอบต่อหนึ่งปีนะครับสำหรับปาล์มที่ให้ผลผลิตแล้ว รอบแรกเขาจะเรียกว่า basic หนึ่ง รอบที่สองเขาเรียก basic สอง รอบที่สามเขาเรียกว่ารอบ corrective หมายความว่ารอบเสริมนะครับเอาที่ใบว่ารอบเสริมนี้จะเกิดจากการวิเคราะห์ตัวอย่างใบ ผลตัวอย่างใบออกมาแล้ว เราก็ไม่ว่ากันในรอบที่สาม ส่วนรอบหนึ่งรอบสองนี่เขาเรียก basic อันนี้ใส่แน่นอนนะครับ ใส่แน่นอนแล้วต้องใส่ไปก่อนคือ เอ็น พี เค ถ้าประมาณนะครับ ratio เอาช่วงนี้ก็อาจจะประมาณสัก N ก็น่าประมาณรอบหนึ่งก็ หนึ่งจุดห้า รอบสองก็ หนึ่งจุดห้า กิโลต่อต้นนะครับส่วน K ก็อาจจะ หนึ่งจุดห้า นะครับสองรอบนี้แล้วก็ สองจุดห้า กิโล หนึ่งจุดห้า กับหนึ่งกิโลต่อต้นนะครับสองรอบนี้นะ ส่วน P นะถ้าเป็น ศูนย์ สาม ศูนย์ ก็ได้จะอยู่ประมาณสองกิโลครึ่งถึงสามกิโลแต่ถ้าเกิดว่า ผลการวิเคราะห์ใบออกมาไปแล้วเราก็มาวิเคราะห์อีกทีว่าเราจะใส่ รอบที่สามคือ corrective ยังไง นะครับ บางแปลงถ้าผลวิเคราะห์ใบออกมาแล้ว ว่าไม่ขาด เอ็น พี เค ไม่ขาด เราก็ไม่ใส่ งดไปเลยรอบสาม แต่ถ้าเกิดว่าปรากฏว่า เอ็น พี จะมี เอ็น พี เค ขาดเราก็สามารถเสริมในรอบที่สามได้ ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก กิโลหนึ่งหรือครึ่งกิโล มีนะครับ เอ็น พี เค นี่นะส่วนผลวิเคราะห์ออกมาใบมันก็จะโชว์แมกนีเซียมโชว์โบรอนมาด้วยนะครับ สองธาตุนี้ถ้าเกิดว่า ขาดเราก็ใส่ นะครับ กี่สไลด์ก็ได้ประมาณสองกิโลกว่าๆและสองกิโลครึ่งนะสองกิโลครึ่งนะครับ ส่วนโบรอนนี่เราตายตัวเราคือร้อยกรัม ถ้าขาดเราร้อยกรัมตลอดก็ อยู่ประมาณนี้หลักการของของยูนิวานิชนะครับ